กลับมาอีกครั้งกับ Football Manager เกมวางแผนฟุตบอลระดับตำนานที่ดำเนินมาถึงภาค สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ โดยภายในเกมเพิ่มฟีเจอร์มากมายที่น่าสนใจให้การเล่นของทุกคนนั้นเข้าใกล้ความเป็นผู้จัดการทีมมากขึ้น พร้อมอัปเดตการซื้อขายในฤดูกาลล่าสุดอย่างครบครัน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเกมนี้ก็คือบรรดาแข้งระดับ Wonderkid หรือดาวรุ่งตัวท็อปที่ปรากฏอยู่ในเกมมากมาย ที่หลายครั้งหลายคราวบรรดาชื่อเหล่านี้ก็มีชื่อเสียงในชีวิตจริงกันมาแล้วนักต่อนัก ไม่เว้นแม้กระทั่งเจ้าหนูลีโอเมสซี่ใน เอฟ เอ็ม สองพันสี่ เนย์มาร์ใน เอฟ เอ็ม สองพันเก้า และ สองพันสิบ หรือคิริยัน เอ็มบัปเป้ ลอตตินใน เอฟ เอ็ม สองพันสิบหก ในภาค สองพันยี่สิบสี่ ก็มีดาวรุ่งหน้าใหม่ก้าวขึ้นมามากมาย บางรายก็มีมาตั้งแต่ สองถึงสาม ภาคที่แล้ว แต่เพิ่งจะมามีศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้นในภาคปัจจุบันนี้ และวันนี้ทีมงาน FootballMax ก็ขันอาสาจัดทีม สิบเอ็ด ตัวจริง ดาวรุ่งที่ดีที่สุดแต่ละตำแหน่งในเกม Football Manager สองพันยี่สิบสี่ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีใครบ้างไปชมกันได้เลยหมายเหตุผู้เล่าจะขอเลือกผู้เล่นที่ยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากนักมาอยู่ในทีมนี้ หากไม่มีดาวรุ่งตัวท็อปในโลกปัจจุบันขอให้เข้าใจด้วยนะครับ ผู้รักษาประตู โรมเจเดน โอวูซูโอดูโร จากอาเซตอัลมา พ่อหนุ่มจอมหนึบวัย สิบเก้า ปี ชาวดัตช์เชื้อสายกาหน้าปัจจุบันเป็นมือสองของอาแซกอักมาในลีกเนเธอร์แลนด์ ตัวเลือกรองจากแมตต์ไลอันมือกาวจอมเก๋าชาวออสซี่ ซีซั่นนี้ได้โอกาสเฝ้าเสาในเกมลีกรองเป็นหลักทว่าชุดใหญ่ยังสร้างตำแหน่งไม่ได้เลย แต่ถึงอย่างนั้นชีวิตภายในเกม เอฟ เอ็ม สองพันยี่สิบสี่ พ่อหนุ่มโรมก็มีค่าพลังที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในค่าความนิ่งที่สูงถึง สิบห้า เต็ม ยี่สิบ และค่าพลังมาตรฐานของผู้รักษาประตูก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับพัฒนาที่ สิบสามถึงสิบสี่ เช่นการรับบอลให้อยู่มือ การเตะเปิดเกม การออกมาชกบอล และปฏิกิริยาตอบสนองแถมสนนราคาก็ไม่ได้แพงมากนัก ราคาไม่น่าจะเกิน สิบห้า ล้านยูโร ก็สามารถดึงเขามาปั้นต่อได้แล้ว แบ็คขวา อีบัน เฟรสเนดา จากสปอร์ติ้งลิสบอน เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาร์เซนอลตกเป็นข่าวอย่างหนักที่เซ็นพ่อหนุ่มวัย สิบเก้า ปีจากเรอัลบายาโดลิดไปร่วมทัพ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้น จนเมื่อเวลาดำเนินไปถึงช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์ เฟรสเนดาก็ตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อพัฒนากับสโมสรที่พร้อมปั้นเขาสู่ระดับต่อไป จากฟอร์มเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ กำลังเห็นเช่นกันนะครับ และจัดค่าพลังอยู่ในระดับที่ปั้นแค่ไม่นานก็พร้อมจะก้าวสู่ระดับท็อปในทันที ถึงแม้ในเรื่องของเกมบุกแต่ยังไม่วูบวาบแต่ในเกมรับทั้งการประกบเข้าสกัดความมุ่งมั่นและความมีสมาธิต่อเกมและการเล่นเป็นทีมอยู่ในระดับ สิบสี่ ทั้งสิ้น มันจึงมาพร้อมกับค่าตัวที่ต้องเจรจาอย่างดีถึงจะได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูก แต่ถ้าไม่อยากเจรจา สปอร์ติ้งก็ตั้งค่าฉีกสัญญาไว้ให้แล้ว แปดสิบ ล้านยูโร เซนเตอร์แบ็ก จอร์โจ้ สคาวินี จากอตาลันตา กองหลังระดับท็อปกับอิตาลีเป็นของคู่กันมาอย่างช้านานและยุคปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้น และหลักฐานที่เห็นกันตามตานั่นก็คือจอร์โจ้ สคาวินีเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี ที่สถาปนาเป็นตัวหลักของยอดทีมแห่งแบกาโมเป็นซีซั่นที่ สอง แล้วนะครับ หลังรับใช้ทีมเกิน หกสิบ นัดเข้าไปแล้ว แถมยังก้าวไปติดทัพอาซูรี่ชุดใหญ่ไปแล้วด้วย สคาวินีมีค่าพลังในเกม เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ ที่โหดสุดๆ เขาคือเซนเตอร์แบ็กที่ครบเครื่องโดดเด่นในด้านร่างกาย มีการกระโดดความฟิตพร้อมและความอึดอยู่ในระดับ สิบห้า เต็ม ยี่สิบ มีค่าพลังการอ่านเกมที่สูงมากๆถึง สิบเจ็ด เต็ม ยี่สิบ ส่วนในด้านเกมรับก็อยู่ในเกณฑ์ดีทั้งสิ้นนะครับ ทั้งเข้าสกัดเล่นเป็นทีมการยืนตำแหน่งและความขยัน แถมยังมีการควบคุมบอลภาคพื้นได้ดี แต่บอลพอใช้และขยับตัวได้อย่างคล่องแคล่ว นี่คือเออร์ลิงฮาแลนด์เมื่อสมัย สองถึงสาม ปีก่อนที่มาในคราบกองหลังอย่างแท้จริง แต่ราคาก็นะ ถ้ามีเงินเกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรก็คงคุยกันได้ เซนเตอร์แบ็กลีวาย โควิลจากเชลซีถึงแม้ฟอร์มของเชลซีจะลุ่มๆดอนๆอย่างหนักในฤดูกาลนี้แต่ก็ยังพอมีอะไรให้ยิ้มอยู่บ้างกับฟอร์มของลีวาย โควิลที่ก้าวขึ้นมาคว้าตำแหน่งตัวจริงในฤดูกาลนี้ได้อย่างเต็มตัวไม่ว่าจะบทบาทเซนเตอร์แบ็กหรือแบ็กซ้ายตามแต่สถานการณ์ค่าพลังของแข้งหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีใน เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ ออกมาในแบบเลือกได้สองทางว่าจะไปสุดกับแบ็กซ้ายหรือเซนเตอร์แบ็กด้วยความเร็วที่ไม่ธรรมดา สิบห้า เต็ม ยี่สิบ ทั้งความเร็วต้นและความเร็วสูงสุดในด้านเกมรับก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีนะครับมีการตัดสินใจที่ สิบสี่ และความนิ่งที่ สิบหกทว่าในด้านของการประกบเข้าสกัดหรือการหม่งนั้นอยู่ในระดับที่ต้องพัฒนาอีกหน่อยแต่ก็ต้องบอกว่านักเตะระดับนี้น่าจะใช้เวลาปั้นไม่นานแต่ก็เช่นเดียวกันกับสคาวินี่นะครับโควิลถูกเชลซีปักป้ายเอาไว้ว่า not for sale นั่นจึงยากหน่อยถ้าใครสนใจอยากได้เขาอาจต้องรอไปอีกสักพักไม่ก็เล่นเชลซีไปเลยนะครับจะได้จบๆกันไป แบ็กซ้ายวาเลนติน บาโกจากโบคาจูเนียสหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาและเหมือนทีมงานของเป๊ป กัวดิโอลากำลังถูกอกถูกใจแข้งดาวรุ่งจากอาร์เจนตินาสุดๆนะครับหลังได้แข้งระดับคุณภาพมาแบบไม่คาดคิดอย่างฮูเลียน อัลวาเรสเมื่อฤดูกาลที่แล้วแบ็กซ้ายเจนตายในวัย สิบแปด ปีมีค่าพลังใน เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ เวอร์วังอลังการเป็นอย่างมากเขาเกือบจะกลายเป็นลูกผสมระหว่างคอร์ดี้อัลบาตอนหนุ่มๆกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเข้าไปแล้วทั้งการเลี้ยงบอลที่ สิบห้า เทคนิค สิบห้า วิสัยทัศน์ สิบหก การตัดสินใจ สิบห้า ไหวพริบหรือพรสวรรค์ที่ สิบหก ทว่าปัญหาของแข้งดาวรุ่งคนนี้คือเกมรับที่ยังไม่แกร่งพอรวมถึงความอึดและความแข็งแกร่งที่ต่ำพอควรแต่เมื่อพิจารณาจากอายุแล้วสิ่งนี้น่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับการพัฒนาเขาต่อไปในส่วนของราคาการเจรจาทุกอย่างจะง่ายและราคาถูกเพราะสัญญาของเขากับโบคาจะหมดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงทุกคนสามารถฉีกสัญญาของเขากับโบคาจูเนียร์ได้ที่ เก้า ล้านยูโรทันทีและนี่จะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นบทบาทตัวจริงหรือตัว rotation ก็ตาม กองกลางตัวรับอาร์ตัวร์ แฟร์มีเรนจากรอยัลแอนต์เวิร์ปหนึ่งในนักเตะที่แฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลติดตามสถานการณ์อยู่เรื่อยๆหลังมีข่าวกับทีมมาสักระยะในฐานะกองกลางตัวรับแห่งอนาคตเพื่อหวังจะเข้ามาทดแทนจอร์จินโญ่ในอีกไม่นานแฟร์มีเรนเป็นที่รู้จักในฐานะกองกลางตัวรับสไตล์ holding มีทักษะการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมในทุกระยะมีวิสัยทัศน์สร้างสรรค์เกมที่ดีและก็ยังสามารถขยับขึ้นไปเล่นเป็นตัว box to box ได้อีกด้วยแต่ในเกม เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ แฟร์มีเรนจะยังไม่พร้อมสำหรับทีมใหญ่ๆใน หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลแรกเพราะค่าพลังยังเริ่มต้นได้ไม่ดีสักเท่าไหร่อาจเป็นเพราะในชีวิตจริงฟอร์มอันยอดเยี่ยมอาจจะยังไม่ได้อัปเดตไม่ทันในภาคปัจจุบันทำให้ราคาของเขาก็ยังไม่แรงมากนะครับเหมาะสำหรับทีมที่อยากคว้าเข้าไปและส่งยืมต่อเพื่อรอวันสุกงอม กองกลางวาเรน เซเอียร์-เอมรี่จากปารีสแซงต์แชร์กแมง สุดยอดแข้งดาวรุ่งเปแอสเชที่เปิดตัวกับทีมตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบหก ปี ก่อนจะค่อยๆแทรกซึมแย่งตำแหน่งตัวจริงไปได้อย่างถาวรในฤดูกาลล่าสุด โดยปัจจุบันในวัย สิบเจ็ด ปีเขาได้ลงเล่นให้กับยอดทีมแห่งฝรั่งเศสไปแล้วถึง สี่สิบสี่ เกมทุกรายการ ค่าพลังของเอมรี่นั้นค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เขามีความเป็นกองกลางในแบบฉบับหมายเลขหกผสมกับหมายเลขแปด มีทักษะไปกับบอลได้ดี มีการจ่ายบอลที่แม่นยำ รวมถึงค่าพลังด้านจิตใจที่ดูคล้ายกับปาโบกาบีแข้งดาวรุ่งจากบาร์ซ่าในด้านความมุ่งมั่น การเล่นเป็นทีมและความขยัน และนั่นคือเหตุผลที่เปแอสเชปักป้าย not for sale เอาไว้ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพ่อหนุ่มคนนี้ที่จะเป็นอนาคตของทีมไปอีกนานเลยทีเดียว กองกลางชูเอา เนเวสจากเบนฟิก้า อีกครั้งที่เบนฟิก้ายอดทีมที่ขายนักเตะรวมสูงสุดในรอบทศวรรษให้กำเนิดแข้งดาวรุ่งระดับท็อปขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ชื่อก็ยังอยู่ที่แถวแถวชูเอาเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่เป็นชูเอา เนเวสกองกลางวัย สิบเก้า ปีที่กลายเป็นกำลังหลักของเหยี่ยวลิสบอนในตอนนี้ทักษะของเนเวสในชีวิตจริงกำลังถูกพูดถึงอย่างมากนะครับในการควบคุมบอลการเล่นฉลาดจ่ายบอลตามช่องแม่นยำมีความดุดันและเข้าใจแท็กติกเป็นอย่างดีทำให้ทางทีมงาน Football Manager ก็ไม่พลาดที่จะวิเคราะห์ออกมาเป็นค่าพลังสุดโหดในภาคนี้ทักษะด้านเทคนิคของเนเวสไปในทางควบคุมบอลเป็นหลักนะครับแต่จุดที่พีคที่สุดก็คือค่าพลังทางด้านสภาพจิตใจที่มีความดุดัน สิบเจ็ด ความกล้าหาญ สิบหก และความมีสมาธิต่อเกมที่ สิบหก ความมุ่งมั่น สิบเจ็ด ความขยัน สิบเจ็ด มาพร้อมกับความฟิตเต็มเหนียวและอึดแบบเต็มพิกัดจากภาพที่เห็นก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเนเวสคือสุดยอดกองกลางที่จะเล่นกลางรับกองกลางตัวกลางหรือกลางรุกก็ได้หมดนั่นทำให้เบนฟิก้าปักป้าย not for sale เอาไว้แต่ถ้าอยากได้จริงๆแล้วก็ค่าฉีกสัญญาก็ถูกตั้งไว้แล้วที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร ตัวรุกทางขวาลามีน ยามาลจากบาร์เซโลนาเราได้รู้ประวัติและศักยภาพของพ่อหนุ่มคนนี้ไปแล้วจากคลิปที่ผ่านๆมาฉะนั้นผู้เล่าขอขยับไปเล่าค่าพลังในส่วนของเกม เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ เลยกันแล้วกันสิ่งที่เด่นชัดออกมาเลยก็คือค่าในด้านของไหวพริบหรือพรสวรรค์ที่สูงถึง สิบเก้า เต็ม ยี่สิบ และความมุ่งมั่นซึ่งสองสิ่งนี้ดีอย่างมากต่อการพัฒนาศักยภาพอย่างรวดเร็วบางทีแค่ฤดูกาลเดียวอะไรๆหลายๆอย่างก็อาจจะดูโตขึ้นแบบผิดหูผิดตาสิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้ตัวจริงเลยก็คือการเลี้ยงบอล สิบห้า สัมผัสแรก สิบห้า เทคนิค สิบหก วิสัยทัศน์ สิบสี่ และการหาพื้นที่ว่างขณะไม่มีบอล สิบห้า และความคล่องตัว สิบหก ถ้าไม่คิดอะไรมากการใส่ยามาลเป็นผู้เล่นตัว rotation ในฤดูกาลแรกก็ไม่แย่อะไรนักให้โอกาสลงเล่นในบอลถ้วยหรือส่งลงในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายน่าจะช่วยให้เขาได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะต้องอย่าลืมว่าอายุของเขาในช่วงซีซั่นแรกจะอยู่เพียงแค่ สิบห้าถึงสิบหก ปีเท่านั้นในส่วนของการซื้อขายจริงๆในช่วงเริ่มเกมบาร์ซ่ายังไม่ได้มอบสัญญาใหม่ให้กับเขาทำให้ราคาอาจจะเบาที่สุดอยู่ที่ไม่เกิน แปดสิบห้า ล้านยูโรเฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นนะครับเพราะหากช้ากว่านั้นคุณก็หมดสิทธิ์แล้วล่ะเพราะในชีวิตจริงบาร์ซ่าเพิ่งมอบสัญญาใหม่ให้กับยามาลที่จะมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้า patch ใหม่มาก็ bye bye กันได้เลยนะครับ ตัวรุกทางซ้ายวิตอร์ โรเก้จากแอตเลติโกพาราเนนเซ่แนวรุกแซมบ้ามาแล้วครับท่านผู้ชมคราวนี้เป็นว่าที่นักเตะใหม่ของบาร์เซโลนาอย่างเจ้าหนูวิกตอร์ โรเก้ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่โชว์ฟอร์มสุดเดือดกับต้นสังกัดในบราซิลฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ด้วยการยิงไป ยี่สิบ ประตูจาก สี่สิบเอ็ด เกมทุกรายการก่อนจะโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักไปโดยสื่อคาดการณ์ว่าเขาอาจจะกลับมาในช่วงปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ และก่อนจะมาเปิดตัวกับบาร์ซ่าในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ค่าพลังในเกม เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ ของโรเก้ทำให้เขาสามารถเล่นในตำแหน่งกองหน้าหรือปีกซ้ายตัดเข้าในก็ได้นะครับโดยการเลี้ยงบอลการจับสกอร์สังหารจุดโทษยิงไกลเทคนิคการหาที่ว่างความนิ่งความมุ่งมั่นความเร็วอยู่ในระดับที่พร้อมปั้นต่ออย่างที่บอกไปว่าการเจรจาคว้าตัวเขามาร่วมทีมด้วยการซื้อหรือการยืมจะขึ้นอยู่กับบาร์ซ่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ว่าจะใช้เขาเลยหรือไม่หรือส่งยืมไปปั้นต่อก็ต้องดูตามสถานการณ์นะครับ มากันที่กองหน้าเอ็นดริกจากพาลเมรัส เจ้าหนูมหัศจรรย์แห่งลีกแซมบ้าอีกคนที่ใกล้จะกลายมาเป็นแข้งใหม่ของเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าด้วยค่าตัวเบื้องต้นถึง สามสิบห้า ล้านยูโรบวก add-on อีก ยี่สิบห้า ล้านยูโรและจะมาเซ็นสัญญาทันทีหลังจากอายุครบ สิบแปด ปีในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ในเรื่องของค่าพลังเอ็นดริกจะยังไม่สูงมากนักในตอนที่เริ่มเกมแต่เมื่อเวลาผ่านไปจนจบซีซั่นแรกของฟุตบอลสเปนก็น่าจะมีอะไรพัฒนาขึ้นเยอะพอสมควรในจุดที่โดดเด่นมากๆของเอ็นดริกเลยก็คือไหวพริบหรือพรสวรรค์ที่สูงถึง สิบแปด และความแข็งแกร่งที่ สิบห้า ถึงแม้จะมีส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรแต่จุดศูนย์ถ่วงและมัดกล้ามของเขานั้นก็ยังทดแทนได้ดีในด้านเทคนิคเลี้ยงบอลสัมผัสแรกเทคนิคและการจบสกอร์นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แย่นะครับแต่อาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงต้องค่อยๆปั้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะศักยภาพของไอ้หนุ่มคนนี้สูงลิฟต์อันดับต้นๆของเกมเลยทีเดียว นี่คือทั้งหมดจากทีมงาน FootballMax ที่คัดสรรมาให้นะครับอาจจะมีนักเตะระดับท็อปที่หายไปหลายคนอย่างจูดเบลลิงแฮม กาบี เปดรี อเลฮันโดกานาโช บุกโยซาก้า หรือหรือจามาโมเซล่า นั่นก็เพราะเราอยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับนักเตะที่ยังไม่รู้จักกันดี เพราะเชื่อได้เลยว่าต้องมีนักเตะในกลุ่มนี้บางคนก้าวสู่ระดับโลกได้แน่ในอนาคต นอกจากนี้คลิปเหล่านั้นมีเจตนาจะทำให้แฟนเกมได้ดู และเพื่อไปตามหาคว้าแข้งเหล่านี้มาครอบครอง ถ้าผลเป็นอย่างไรปั้นขึ้นแค่ไหนอย่าลืมเอามาโชว์กันล่ะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์